สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยววันนี้ฝนจะพามาเพาะต้นอ่อนทานตะวันนะคะเพื่อนๆเป็นการเพาะแบบ microgreen นะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆเตรียมชามไว้1ชามนะคะแล้วก็นี่ค่ะ เมล็ดทานตะวันนะคะเมล็ดทานตะวันประมาณ120 กรัมนะคะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนำไปแช่น้ำนะคะประมาณ4ชั่วโมงนี่ค่ะได้แล้วนะคะให้เพื่อนๆแช่น้ำไว้เลยนะคะประมาณ4ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนกรองเอาน้ำเขาออกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ล้างเขาออกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะล้างน้ำออกเลยนะคะ ที่ฝนล้างน้ำออกเพราะว่าเวลา เราปลูกต้นเขาอย่างเงี้ยค่ะต้นเขาจะได้ไม่ดำนะคะต้นเขาจะสวยนะคะให้ล้างออกแบบนี้เลยนะคะ เตรียมถาดนะคะอันนี้ถาดฝนซื้อมาจากอเมซอนนะคะเพื่อนๆทานตะวันนี้ฝนจะใช้เป็นดินนะคะ นี่ค่ะ พรมน้ำให้ทั่วเลยนะคะพรมน้ำก่อนนะคะ พอหมาดๆนะคะเพื่อนๆพรมไปเลยนะคะ เมล็ดทานตะวันของเรานะคะเพื่อนๆโรยลงไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเคจ้ะเสร็จแล้วนะคะพรมน้ำต่อค่ะอีกรอบนึงนะคะ พรมน้ำพอหมาดๆนะคะเพื่อนๆนี่ โอเคเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆทำเหมือนกันกับปลูกพีเลยนะคะนี่ค่ะพรมน้ำตรงนี้ด้วยนะคะนี่ค่ะ ตรงฝาครอบที่เราจะครอบเขาอะค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ นี่ครอบลงไปแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเดิมจ้ะเพื่อนๆจ๋าใช้ปลิดนะคะ นี่ค่ะทับไปเลยนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวอีก2วันเราจะมาลดน้ำเขานะคะเพื่อนๆ นี่อันนี้วันที่3แล้วนะคะเพื่อนๆเอาบิดออกเลย นี่ค่ะวันที่3นะคะ แกะถาดรดน้ำเลยค่ะ น้ำลงไปนะคะ เปรพรมน้ำให้ทั่วเลยนะคะ ไม่ต้องเปียกมากนะคะ นี่ค่ะไม่ต้องเปียกมากพรมน้ำให้ทั่วเลยค่ะ ต่อไปตัวนี้ฝาที่ครอบนะคะ สเปรย์อีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ สเปรย์เขาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ วางไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ วางไว้อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีก3วันนะคะ อันนี้เป็นวันที่6นะคะเพื่อนๆ นี่ นะคะ เราเอาตัวนี้ออกเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ตัวครอบตัวนี้นะคะ เราไม่ได้ครอบนะคะ แค่เอาวางไว้อย่างนี้เฉยๆนะคะ นี่ค่ะ วางไว้นะคะ ให้ต้นเขามันเรียงเท่ากันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือวันที่6นะคะ วันที่6แล้วนะคะ เราก็จะ สเปรย์น้ำเขานะคะ สเปรย์อย่างนี้เลยนะคะ สเปรย์เขาให้ทั่วเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมารดน้ำเขานะคะ แกะถาดขึ้นเหมือนเดิมนะคะ รดน้ำเขาเลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมานำเมล็ดที่แตกออกเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเอาเมล็ดเขาออกนะคะ นี่อันนี้คือผ่านไป10นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ เอาเมล็ดเขาออกเลยนะคะ เกลี่ยออกอย่างนี้เลยนะคะ นี่เขาก็หลุดออกของเขาเองค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าต้นเขาจะหักนะคะ แต่ก็ไม่ต้องทำแรงมากนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ส่วนที่เหลือที่เขาเมล็ดเขายังไม่แตกออกมากนะคะ เราก็เกลี่ยๆออกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ดึงเขาออกนิดนึงนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆมาสเปรย์เขาอย่างนี้เลยนะคะ นี่สเปรย์อย่างนี้เลยค่ะ เหมือนทำความสะอาดต้นเขานะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไม่ต้องเปียกมากนะคะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝนก็จะทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะ ให้เขารับแสงทางหน้าต่างนะคะ เดี๋ยวอีก3วันเรามาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือ ต้นอ่อนทานตะวันนะคะ อายุ9วันนะคะ 8วัน 9วัน 10วันนี่ก็คือกำลังอร่อยค่ะ ทานได้เลยนะคะ คลิปนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ยังไงก็ลองปลูกดูได้นะคะเพื่อนๆจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ